สวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ ช่องแม่เจดพาโชคนะคะมื้อนี้นะคะเกดก็มีตัวเลขนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ของเจดทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ เป็นตัวเลขของไอซิดนะคะมื้อนี้นะคะสิได้โทรไปถามไอซิดกันเลยนะคะ ว่าไอซิดเพิ่นนั่งในตัวใดนะคะ ฝันในตัวใดนะคะไอซิดฝันแม่นคนนอนหน้านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะไอซิดเพิ่นก็ให้แต่ว่าไปออกเลขหน้านะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ก็คือว่าแนวทางความฝันนะคะของไอซิดค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องแม่เจดพาโชคนะเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวเราโทรไปถาม ไอซิดกันเลยนะคะ ว่าไอซิดเพิ่นฝันได้ตัวใดนะคะนั่งในตัวใดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ สายมันตัดค่ะไอซิด
ครับ
ค่ะ งวดเมื่อกี้เป็นจั่งใดค่ะ
งวดเมื่อกี้นี่มันเข่ามันเข่าสามตัวหนาครับ
โอ้สามตัวหน้าแปดแปดศูนย์บ่ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ ที่ว่ามันเข่าออกมาสามตัวหนาแม่อันนี้
อ๋อ
เรียกถูกเลยไหมที่ว่าผมบอกไปนะ
อ๋อจ้าหกหาหนึ่งกันบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้เนาะ
ครับ
<laughs> มาซื้อตอนนี้ไว้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไอซิดอยู่ไสคะเนี่ยกลับมาหรือเปล่าคะเนี่ย
อยู่บ้านเบิกทรัพย์กับมาไอ้งานบวงสรวงเพิ่นครับ
อ๋อบวงสรวงมื้อใดค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
อ๋อยี่สิบสี่อยู่ไสคะเนี่ย
อยู่บ้านเบิกทรัพย์อยู่หนองหันนะครับ
อยู่หนองหานนี่บ่ค่ะ ไปถือบ่นอนเนาะ อืม
ก็เลยมาซอยงานแกเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าเลยที่ว่าจะไปบ้านเมีย
อ๋อค่ะ
เอาที่ผูกแขนบ้านอยู่ไอ้ เป็นอยู่ทางอันผู้ ผู้ผามันครับ
ภูผาม่าน
ครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้มื้อมามาซอยมาซอยงานนั่นเบิกทรัพย์บ่ค่ะ
ครับผม
อ๋อเพิ่นสิบวงสรวงวันที่ยี่สิบสี่บ่
ครับ
อยู่อยู่ทางไหนคะหนองหานอยู่
เพิ่นก็ เพิ่น อยู่แถวบ้านสวยเผาครับ
สวนพร้าว
บ้านสวยเผาครับ
บ้านสอยพร้าวแป๊บหนึ่งนะคะฮะเขียนไว้ก่อน
ครับ
เพื่อ เก็บให้ไป
แล้วก็ได้ไปจุดธูปกับแกเมื่อคืนนี่จุดธูป
ค่ะ
ไปจุดธูปก็ได้จุดธูปได้ ได้แปดสี่แปดสี่แปดครับ
แปดสี่แปด
ครับ
อืม
แล้วเลขที่ว่าเฮ็ดเอาได้สิบเจ็ดครับ
อืมได้สิบเจ็ดตัวเดียวนี่บ่ค่ะอ้าย
ได้สิบเจ็ดครับ สี่เจ็ดสี่ครับ
โอ้ สี่เจ็ดสี่เลขจุดธูป
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ จุดธูป อันนี้ขอขอจุดจุดธูปบ่ค่ะ จุดธูปซื่อๆบ่ได้จังได
ครับไปจุดธูปอยู่บ่อแม่โคครับอยู่ป่าสา
อืม ได้ตัวใดค่ะ
ได้ ยังก็สี่สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
ครับ
สี่แปดสี่ ค่ะ แล้วก็เลขอันนั้นเลยค่ะ เลข ที่ว่าไอซีเทสเอาไหมค่ะ
เฮ็ดเอาได้ ได้สี่เจ็ดสี่ครับ
สี่ เจ็ดสี่ค่ะ
ครับ
กับ
กับกับสิบเจ็ดครับแค่นี้แหละ
อ๋อ กับสิบเจ็ดอ๋อ
ครับ ครับผม
เฮ็ดแตั้งมือใดค่ะไอ
เฮ็ดจะต่องวดแล้วครับ
โอ้เป็นได้ฟันดีบ่ค่ะฉัน
เมื่อคืนมานอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์กับฝันฝันว่ามีผู้หญิงมาหาสองคนมาซั่น
อืมผู้หญิงมาหาสองคน
มา ครับ
ผู้ผู้หญิงส่ำใดค่ะปานกลางหรือ
ปจีคนก็ยังมีอายุเวลาปัจจุบันสามสิบสี่สิบประมาณนี้ล่ะ
อืม อ๋อสามสิบสี่สิบอะผู้หญิงก็น้ำสี่เนาะมาหาสองคนบ่ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยว่าไปสิไปเอาเมียก็สิพาไปดอกว่าซั่น มันมาเข้าฝันนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าว่าจะผูกแขนอยู่แล้ว
อ๋อโอ้ไอซิสิผูกแขนเอาอันนี่บ่ค่ะ
ครับสิไปผูกแขนเอาเมียวันที่ยี่สิบห้าครับ
โอ้แสดงความยินดีพร้อมเนาะค่ะเนาะ
อยู่ภูผาม่านครับ
ค่ะ คันแม่นได้ไปวันที่ยี่สิบยี่สิบสี่ได้ไปบวงสรวงนำเนาะค่ะ เดี๋ยว
ครับผม
สิได้ไปผูกแขนไอซิก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
ให้โทษติดนะนะอ้ายเพราะว่าไปไปบ่ถูกนะคันว่าไป
ครับ
ค่ะ อ๋อ ผูกแขนโอ้ยข่าวดีพร้อมตัวนี้ จะได้ไปผูกแขนไอซิพร้อมตัวสั่นเลย
ครับผม
อืม ค่ะ กับฝันฝันฝันแค่นี้บ่อ้าย
ครับ ผมมานอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์เมื่อคืนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะให้เพิ่นให้ไปเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะไอ้สิทธิ์เนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อเดี๋ยวสิได้โทรหาอ้ายอีกใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณอ้ายหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางจากทางช่องนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปตัวเลขของไอซิดฝันแม่นนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขจุดธูปนะคะ ที่ไอซิดเพิ่นได้ไปนอนนะคะ อยู่บ้านเบิกทรัพย์นะคะ เลยไปจุดธูปได้สี่แปดสี่นะคะ แล้วก็เลขเพิ่นนั่งเอาเฮ็ดเอาเนาะค่ะเพิ่นได้สี่เจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะค่ะ แนวทางของไอซิดนะคะ แล้วไอซิดเพิ่นว่าเพิ่นก็มีข่าวดีนะคะเพิ่นสิไปเอาเมีย วันที่ยี่สิบห้านี่เนาะคะ ก็ขอ แสดงความยินดีนะคะ กับไอซิดนะคะค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ ตัวเลขก็มีเข่าเข่าบ้างรุดบ้างนะคะท่านผู้ชม แนวทางของไอซิดนะคะ ผู้ใดมักก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชม ให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะ เกดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้จากทางช่องมาตลอดเนาะค่ะ แคปไปเลยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ